เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราสลับให้อย่างนี้ให้ยินกับวอยืนแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจังหวะวอกับยินสลับกันให้เขายืนฝั่งนี้เนาะ โอเคไหม
อ่าฮะ ได้สิ
โอเคถ้างั้นชุดแรกพร้อมแล้วเริ่มได้ครับอย่าลืมนะครับคำขึ้นต้น
โอ้โห
มาเลยดีกว่า
อะไรครับ
ติด BTS
ติด BTS
โอ้โห
โอ้โห
แล้วก็โอ้โห
อ่ะเป็นสถานที่ที่
เป็น ก่อนถึงสะพานควาย
BTS สีลมว้าย
เอ้ยยัง
เดี๋ยวนะมันต้องวันนี้คุณจะไป
วันนี้ไปไหน
โอ้ยากมากเป็นแบบมี
วันนี้ไปไหนดี
วันนี้ไปจุดๆวันนี้ไปจุด
พ่อค้าแม่ค้าเยอะแยะมากมาย มีสวนสาธารณะที่สำคัญแห่งหนึ่งในกรุงเทพอยู่
ใกล้เคียง
ข้ามได้ไหมผมข้ามได้ไหม
กรุงเทพ
อ่ะข้ามแล้วกลับมาไม่ได้นะครับข้ามครับ
ข้ามได้ไหม ข้ามดีกว่า
อันนี้อยู่ไหนครับ
โอ้ยมีสัตว์อ่ะมีสัตว์
มีสัตว์
วันนี้ไปไหนดีใช่เปล่าวะครับ
วันนี้ไปไหน
ใช่วันนี้
วัน
วันนี้ไปไหนแล้วตอบได้เลย
นี้ไปสวนสัตว์
มี สวนสัตว์อะไรในกรุงเทพอ่ะ
วันนี้ไปสวนสัตว์ดุสิต วันนี้ไปสวนสัตว์
มีอยู่สองที่เป็นเดาผิด
อยู่มีนบุรี
สวน
อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
ซาฟารีเวิลด์วันนี้
ถูกต้อง ครับ โอ้โห วันนี้จะไป อิตาลี
ฮะ
อิตาลี
วัน
อิตาลีมีอะไรครับ
นี้จะไปโรม
อิตาลี
ปีอีกให้ไหม
โลมาถูกแล้ว
วันนี้จะไปกรุงโรมถูก
โอเค ถูกต้องครับ2 คะแนน โอ้โห ข้ามไหมหรือว่า
วันนี้จะไปไหนผมไม่รู้เลยต้องดูแมปแล้วตอนนี้
ข้าม
เอาข้ามไปเลยถ้าไม่รู้ข้ามเลยถ้าไม่รู้ข้ามเลย
อันนี้ยากเกินอันนี้ยากเกิน
อ่ะ มีนกเยอะๆ
ตายกูตาย
มันเป็นแบบ การที่ข้ามดีกว่าเสียเวลา
ข้ามไปเลยครับข้ามไปเลย
ไม่เสียเวลามาก
อันนี้สวนสนุกสวนสนุกผมช่วยใบ้สวนสนุก
เป็นสวนสนุก
มี2ที่มีที่ไหนบ้าง
มีสองที่ด้วย
วันนี้จะไปดรีมเวิลด์
ยัง
วันนี้จะไปสวนสยาม
มีคำว่าสยามมีสยาม
ทะเลกรุงเทพ
เขาชื่อใหม่เขาเป็นชื่อใหม่
โอ้เกิดชื่อใหม่ชื่อใหม่
ชื่อ สวนสยามเมื่อกี้ถูกครึ่งหนึ่ง
วันนี้จะไปสยามสวน
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ให้ไหม ไม่เป็นไร
ไอเวอร์ชัน2อ่ะอะไร
วันนี้จะไปไมล์สยาม
อ่ะเราให้ครับทีมงานให้คะแนนข้อนี้สยาม Amazing Park ครับ
โอ้
อ่ะข้อต่อมาได้เลยครับให้คะแนน
โอ้ยวันนี้จะไปเกาหลี
เอ้ย
ไปทะเลเลย
วันนี้จะไปปูซานครับ
เอ้ยสุดยอด ต่อเลยครับ หมดเวลาทั้งหมดกี่คำครับของน้องหยิน4 คำ 4 คะแน
เฮ้ยเยอะอยู่นะ
นเฮ้ย
ยัง
เก่ง
มีลุ้นยังมีลุ้น
คุณเก่งมากแต่สวนสนุกนี่มันเดายากเพราะ
ผมเชื่อว่าคุณทำเต็มที่แล้ว
ผมก็ตึ้มเลยอ่ะ
ชื่อใหม่
อ๋อได้เลยครับมาเลย
โอเคด้านนี้เลยครับมา ขออนุญาตเนาะขอสลับหน่อยเดี๋ยวสลับให้ด้วยอ่ะมา
อันนี้คุณไม่ต้องห่วงเลย
น้องวอครับถอยหลังให้อีกนิดนึงครับ
ได้ครับ
อ่ะโอเคพร้อมไหมครับน้องวอ
อ๋อพร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
น้องยินพร้อมนะครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมครับ
เดี๋ยว
พร้อมแล้วครับ
เราช่วยอยู่นิ่งๆก่อนได้ไหม
เกิดอะไรครับ
เอ้ยผมฟังคนใบ้อย่างใจจดใจจ่อย พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยว คุณดูแอบมีพิรุธเหมือนกันนะ
ไม่มีผมฟังอยู่เพราะว่าหูผมอยู่ฝั่งนี้เวลาเขาพูดมามันต้องเข้าหูอย่างนี้
เดี๋ยวผมจะพยายามยืนบัง
ผมก็เลยต้อง
เดี๋ยวผมจะพยายามยืนบังให้ เพื่อความยุติธรรมของน้องหยินพี่จะบังให้
เฮ้ย
โอเค
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
มาเลยดีกว่า
มา โอเค
ได้
ผมทำสู่ความสามารถครับ
2 นาทีสำหรับน้องวออย่าลืมว่าวันนี้จะไปจุดๆพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วมา
ได้ครับ ได้ครับ ครับ
โอ้โห
โอ้ยอันนี้ง่าย
โอ้โหยังไง
MV ชื่อดังที่ ลิซ่าถ่ายไปครั้บ
ลิซ่าโอ ยไอ้เนี่ยวันนี้จะไป เนี่ยจำไม่ได้อะ
อาหารจีนเยอะๆอาหารจีน
ไม่ใช่จำอยู่ในหัว
วัยเด็กของเราจะเรียกว่าวัยอะไรวัยเด็กวัยเด็ก
วันนี้จะไปเยาวราช
ถูกต้อง
โอ้โห
โอ้โห
วันนี้จะไปมันมีอันนี้แหละ
วันนี้ไป
อยุธยามี
วันนี้จะไปวัด
เอามีวัดอะไรมีวัดอะไรบ้าง
แต่ผมไม่รู้จักจริงเฮ้ยเราน่าจะเคยไปวันนี้เราเคยไปวันนี้
นอกจากเล็กแล้วอะไรเล็กแล้วอะไร
อะไรหลวงใหญ่
ใหญ่วัดใหญ่อะไร
ใหญ่แล้วเด็กผมมี
หลวงพ่อใหญ่
อีก3พยางค์เลยอะ
วันนี้จะไปวัด
ชนะเราจะพูดเลยเฮ้ยชนะ
หลวงชัยโย
วัตถุที่เราบูชาเนี่ยเราจะเรียกอะไรวัตถุอะไรล่ะ
พระ เครื่อง
เขาจะเรียกคำว่าเป็นมงคล
วัตถุแบบมงคล รวมเป็น
วัดวันนี้จะไปวัดใหญ่มงคล วันนี้จะไปวัดชนะใหญ่มงคล วันนี้จะไปใหญ่ชนะ
เฮ้ยได้ผมว่าได้
ให้อันนี้ให้คะแนน
เอาต่อผ่านไปแล้ว
อ่ะกลับมาครับไปที่เรา
โอ้โหเพชรบูรณ์เปล่าวะ
มีอะไรดังครับ
มีอะไร
อากาศเย็นๆอากาศเย็นๆ
มี ใหญ่ๆเลยอะที่ขึ้นชื่ออะ
แม่อ่านปากไม่เก่งซะด้วย วันนี้ฮะ
เป็นภูอะไร
ภูทับเบิก
เอาอีกเองใกล้ๆ
วันนี้จะไปภูกระดึง
ใกล้ๆกัน
โอ้โหมันเป็นมันแมสเหมือนกันแต่ผม
วันนี้จะไปภู
ภูอะไรครับอันนี้เอาง่ายๆเลยเมาส์เนี่ยก็ภูอะไร
เขา
มีเขาแล้ว
เขาใหญ่วันนี้ไปภูเขาใหญ่
ข้ามไหม
อันนี้นี่คืออะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไร
ขอวันนี้จะไปภูเขา
ถูกต้องครับ
โอ้โหง่ายง่ายขึ้นมาทันที
โอ้โหเราเคยไปเหมือนกันอยู่ปารีส
วันนี้จะไปหอไอเฟล
จะไป
ให้ครับโอ้ยเร็วแล้วเร็วแล้วตอนนี้
โอ้โหอันนี้เป็นเหมือนกัน
เหมือนสวนสนุก
ตรงข้ามกับ
เฮ้ย
<laughs> ที่ Amazing Thailand
ที่กันอีกสถานที่หนึ่ง
เราไปถ่าย MV ประจำเลย
วันนี้จะไปสวนสยาม
อีกสถาน ไม่ใช่
วันนี้จะไป สวน
หมดเวลา หันหลังมาดูได้ครับวันนี้จะไปสวนสนุกดรีมเวิลด์
โอ้ยตั้งแต่เยาวราชแล้วผมอยู่ในหัวแต่มันพูดไม่ออกอ่ะ
และคะแนนของน้องวอ
ครับ
นั่นก็คือ4คำ4คะแนนเท่ากับน้องยิน เพราะฉะนั้น
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกมนี้ไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะเพราะฉะนั้นคุณทั้งสองคนจะต้องรับบทลงโทษร่วมกัน
ครับ